นิทานก่อนนอนตอน ชายโกหก มีชายอยู่คนหนึ่งชื่อว่าอาเหลียง เขาอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่งที่อยู่ห่างจากเมืองหลวงของจีนออกไป คนในหมู่บ้านนั้นสนิทสนมกลมเกลียวกันเป็นอย่างดี รู้จักและช่วยเหลือกันตลอดมา อาเหลียงนั้นเป็นลูกกำพร้า พ่อแม่นั้นตายหมดแล้ว ซ้ำที่บ้านนั้นก็ไม่ค่อยจะร่ำรวยสักเท่าไหร่ มีอยู่วันหนึ่งเขาตกยาก ไม่มีเงิน ข้าวสารก็ไม่มีจะกรอกหม้อ เรียกได้ว่าเป็นวันที่ลำเค็ญสำหรับเขาโดยแท้ อาเหลียงไม่รู้ว่าจะทำอย่างไร ได้แต่เดินไปตามหมู่บ้าน พอไปถึงบ้านแห่งหนึ่ง เขาทำหมั่นโถแล้ววางเอาไว้ ประกอบกับตอนนั้นปลอดคน อาเหลียงจึงอาศัยโอกาสนั้นขโมยหมั่นโถมากิน พออาเหลียงกินหมด เจ้าของบ้านก็โผล่ออกมา เมื่อไม่เห็นหมั่นโถ เห็นแต่อาเหลียงก็นึกได้เลยว่าเรื่องเป็นอย่างไร อาเหลียง นี่เจ้าขโมยหมั่นโถข้าเหรอ ข้าเปล่า อาเหลียงกล่าวตอบ ด้วยความที่กลัวว่าจะถูกทำโทษ เปล่าอะไร หลักฐานคาตาชัดๆ เจ้าของหมั่นโถโวยวายเสียงดัง สุดท้ายคนในหมู่บ้านจึงเดินมาดู และตัดสินให้อาเหลียงเป็นคนผิดจริง เพราะยังมีเศษหมั่นโถติดอยู่ที่ปากและมือของอาเหลียงอยู่ เวลาผ่านไปเนิ่นนาน หลังจากความผิดครั้งนั้นอาเหลียงก็ไม่ได้ทำอะไรผิดบาปอีกเลย จนกระทั่งวันหนึ่ง อาเหลียงได้รับจดหมายจากน้องสาว ให้ไปหาที่หมู่บ้านที่อยู่ใกล้ๆกัน เพื่อเยี่ยมเยียนกัน เพราะว่าน้องสาวของเขากำลังจะย้ายตามสามีไปที่เมืองอื่นที่อยู่ห่างไกล ซึ่งอาจจะไม่ได้เจอกันอีกเลย อาเหลียงจึงได้เดินทางออกจากหมู่บ้านไปหา ประจวบเหมาะกับเวลาที่อาเหลียงออกไปเยี่ยมน้องสาว ก็มีโจรคนหนึ่งเข้ามาในหมู่บ้าน และขโมยลาของคนในหมู่บ้านไป หมู่บ้านที่เคยสงบไม่มีขโมยกระโจนจึงเกิดความโกลาหลอีกครั้งหนึ่ง ลาของข้าหายไปได้อย่างไร ต้องมีขโมยแน่ๆ เจ้าของลากล่าว ต้องเป็นอาเหลียงแน่ๆ คนหนึ่งพูดขึ้น และคนอื่นๆก็เห็นตามกัน เพราะในหมู่บ้านนั้นไม่เคยมีเรื่องอย่างนี้มาก่อน นอกเสียจากเรื่องขโมยหมั่นโถของอาเหลียง เมื่ออาเหลียงกลับมาที่บ้าน ก็ต้องเจอกับคนในหมู่บ้านที่อยู่เต็มบ้านของเขาเต็มไปหมด แต่พอมาถึงทุกคนก็รุมด่า ว่าเขาเอาลาไปขายมา ข้าเปล่า ข้าไปเยี่ยมน้องสาวมา อาเหลียงกล่าวคำอธิบาย แต่ก็ไม่มีใครเชื่ออาเหลียงเลยสักคน จากนั้นทุกคนก็ค้นตัวอาเหลียง ก็เจอกับเงินที่น้องสาวให้อาเหลียงเอาไว้ตั้งตัว จะได้ไม่ต้องลำบากอีกต่อไป เมื่อทุกคนเห็นเงินก็คิดว่าจะเป็นเงินที่ได้มาจากการขายลา จึงยึดเงินนั้นกลับไปให้เจ้าของลาและไล่อาเหลียงออกจากหมู่บ้านไป นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ทำชั่วแม้เพียงครั้งเดียวย่อมจะถูกสงสัยไปตลอดกาล